สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ วันนี้มืดนะคะ FC ฟ้ามืดนะคะ6 โมง 7 โมงแล้วนะคะนะฝนก็รินนะคะ FC เมื่อคืนก็ตกนะคะนะตกหนักอยู่นะคะ แต่ว่าตกไม่นานนะคะ ตกแป๊บๆก็หยุดนะคะ ดูท้องฟ้าตอนนี้นะคะ FC มืดมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะฝนก็กำลังรินนะคะ วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะ ก็คงจะตกเหมือนวันก่อนนะคะ ตกมืดทั้งวันตกทั้งวันนะคะไม่หยุดง่ายนะคะ ฝนรินฝนรินนะ FC นะคะ ฝนตกรินแต่เช้าเลย ลุงเสือไถหุดเสร็จแล้วนะไถนาเสร็จแล้วนี่ค่ะบรรยากาศท้องฟ้าตอนนี้นะคะโอ้ยรกนะหญ้ารกนะ เดี๋ยวเราจะค่อยถอนออกนะ FC โอ้ยหกแท้ฝนตกมานะคะดูนะเครืออันนี้นะคะ FC หนามาก วันนี้ฝนน่าจะรินทั้งวันนะคะ ดึงก็ยากอีกต่างหากดินมันไม่ค่อยเปียกนะใช้มือถอนเอานะคะ ไม่ได้เอาเสียมมาโศกนะ FC วันนี้ก็ช่างใหญ่นะ พร้อม YouTube นะคะ ก็จะน่าจะเตรียมตัวนะคะ ออกเดินทางนะคะ ทิ้งไว้ให้รถเหยียบนะ เพราะว่าที่ตรงนี้มันที่มันต่ำเละนิดนึงนะคะอ้าวต้นอะไรเนาะอันนี้ มาขึ้นกระถาง นี่ก็ต้องได้ถอนออก ดอกบานชื่นนะคะ FC นะ มัน ป้าสาไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ ดอกมันก็ไม่ใหญ่นะคะ ดอกเล็กนะคะ
ไปเท่าไรกะยา แต่ว่าพูดถึงว่า
ด โล่งขึ้นมาหน่อย ฝนก็รินนะ FC เดี๋ยวเอามุมนี้สักหน่อยนะคะ ฝนริน ฝนริน มืดตึ๊บนะคะ FC พูดอะ ท้องฟ้ามืดตึ๊บเลย โอ้ ฝนตกก็หญ้าก็ขึ้นนะคะ FC รกนะคะ ก็ดีเนาะ เมื่อวานก็มีคนมาตัดนะคะ ก็แปนไปนิดนึงนะคะ พูดนะ ท้องฟ้านะคะ มืดแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเวลาประมาณสัก 6 โมงหรือทุ่มหนึ่งนะคะ FC นะคะ ท้องฟ้านะคะ มืดประมาณนี้เลยนะคะ ก็ดีแต่ว่าต้นไม้สดชื่นนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำนะคะ แต่ว่าหญ้านะคะนะฝนเริ่มตกหญ้าก็เริ่มขึ้นนะคะ ก็ไม่ถอนนี่ไม่หวาดไม่ไหวนะ FC ฝนนะคะ บรรยากาศนะคะ ลมพัดเย็นๆมานะคะ มืดตึ๊บนะคะ FC สำหรับคลิปนี้นะคะนะทั้งมืดทั้งรินนะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังรินนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ